มาดูนี่บ้างครับซึ่งต้องบอกว่าก็กำลังงงๆกับข่าวนี้เหมือนกันนะฮะที่บอกว่าบุกรวบเจ้าของเพจขายยาหนองในโดยไม่ได้รับอนุญาต
ค่ะ
อันนี้ฟังนี้ก่อนนะ
อืม
เป็นเพจขายยาหนองใน
ค่ะ
จำเป็นเหรอจำเป็นหรือเปล่าที่ต้องเปิดเพจเลย
เปิดเพจ เปิดใช่ไหมหมายถึงคนขายเหรอ
มันมีความต้องการขนาดนั้นไหมยาหนองในตรงนี้
มันก็อาจจะมีนะไม่งั้นเขาคงไม่ขายอะเพราะว่า
หรอ หรอ
บางคนอาจจะอายไงพี่โบเข้าใจไหมเวลาเราจะไปร้านขายยาแล้วเราจะไปซื้อยาเฉพาะอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ อ๋อ ฮะ
กลัวคนจะได้ยินอะมันเหมือนช่วงหนึ่งที่ไม่กล้าไปซื้อถุงยางที่เซเว่นอะพี่นึกออกไหมอาจจะเขินพนักงานหรืออะไรแต่ถ้าไปซื้อกับเภสัชอย่างยาเนี่ยเขาจะให้คำแนะนำได้ดีนะ
อ๋อ อ๋อ แล้วมันราคาแพงเหรอ
ไม่แน่ใจว่าแพงไหม
ต้องแบบโอ้โหต้องไปรวบกันขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นยาที่ต้อง
แผงละ 30 บาท40 บาท
เหรอ
ไม่รู้
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องเป็นยาที่ควบคุมหรือเปล่า
ฮะ อ๋อ อ่ะ
มันเหมือนยานอนหลับหรืออะไรอย่างงี้ป่ะอันก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องให้ผู้ที่มีความรู้แนะนำการใช้งาน
อ๋อ ฮะ อ่ะ
อืม
ไปดูกันครับต้องบอกว่าตำรวจไซเบอร์ครับและสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นฮะ
ค่ะ
บุกจับเจ้าของเพจขายยารักษาหนองใน
อืม
และยาอันตรายอื่นๆโดยไม่ได้รับอนุญาตจะเป็นยังไงไหนไปชมสิครับ เห็นภาพนี้ไหมฮะตำรวจไซเบอร์ขอนแก่นครับ
อืม
ได้บุกทลายนะครับต้องบอกว่าเป็นรังขายยาหนองในรักษาหนองในและยาอันตรายอื่นๆโดยไม่มีใบอนุญาตซึ่งต้องบอกว่าเป็นการสั่งยารักษาหนองในจากเพจ Facebook นะครับ ยารักษาหนองในแท้เทียม1วันแบบเร่งด่วนนะครับไปรับประทานเองแล้วมีผลข้างเคียงจากการใช้ยาจึงได้ประสานมายังกับกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษตำรวจไซเบอร์นะครับเพื่อทำการตรวจสอบเพจดังกล่าว ด้านพลตำรวจโทนะฮะวรวัฒน์นะครับวัดนคร บัญชาวัดนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์จึงสั่งการให้สืบสวนกรณีดังกล่าวเนื่องจากการขายยาออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีความเสี่ยง อาจทำให้ผู้บริโภคได้รับผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคุณภาพตามมาตรฐานและอาจจะเกิดอันตรายโดยผลิตภัณฑ์ยาอาหารเครื่องสำอางมักเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหาและได้รับข้อร้องเรียนอยู่บ่อยครั้ง
อืม
ต่อมาครับเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะฮะร่วมกับสสจ.ขอนแก่นนะฮะผู้แทนนายแพทย์นะครับสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นและพนักงานเจ้าหน้าที่กลุ่มงานคุ้มครองนะฮะผู้บริโภคและเภสัชกรสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนะฮะนำหมายค้นหมายศาลจังหวัดขอนแก่นเข้าตรวจหอพักแห่งหนึ่งย่านมหาลัยชื่อดังนะครับที่หมู่
ค่ะ
16 ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพบนายอาทิตย์อายุ 31 ปีบุคคลเป้าหมายพักอาศัยอยู่ในหอพักแห่งนี้ครับการตรวจค้นเนี่ยเจอยาปฏิชีวนะมากมายครับได้แก่ยา ยาซิซิมีนะฮะ แคนซุนะฮะและยาด็อกซี่ แคปซูเลตนะฮะยาน้ำบรรจุขวดแก้วสีชาบนขวดระบุชื่อการค้า โปโดเพนโคพาราเซตามอลนะฮะชนิดเม็ดสีฟ้าบรรจุอยู่ในกระปุกสีขาวนะฮะรวมทั้งสิ้น 4,000 เม็ด และมือถือครับที่ใช้ในการทำความผิดโดยทำการโฆษณาและติดต่อลูกค้าที่สั่งยาเบื้องต้นนายอาทิตย์นะฮะรับสารภาพว่าเพจดังกล่าวเป็นของตนจริงสร้างเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วมีผู้ติดตามประมาณ 7,000 คนโดยได้ทำการสร้างเพจเพื่อโฆษณายาใช้รักษาโรคหนองในให้กับประชาชนทั่วไปทางออนไลน์เนื่องจากเห็นช่องทางว่าผู้ที่มีอาการดังกล่าวมักจะเขินอาย
อืม
และไม่กล้าไปพบแพทย์หรือซื้อยาด้วยตัวเอง ตนจึงสร้างเพจมาเพื่อ เป็นสื่อกลางเนี่ยเพื่อขายให้กับลูกค้าผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับโดยจะทำการสั่งยาจากร้านขายยาในจังหวัดขอนแก่นมาจัดส่งอีกที่ก่อนที่จะแยกบรรจุส่งตามออเดอร์ของลูกค้ามีรายได้เฉลี่ยวันละ
อืม
3-4,000 บาท โหรายได้ดีนะ
อืม อืม
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยแจ้งข้อหาจำหน่ายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาตโฆษณาขายโดยไม่ได้รับอนุญาตและประกอบวิชาชีพเภสัช โดยไม่ได้รับการลงทะเบียนหรือขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบการวิชาชีพพร้อมนำตัวดำเนินส่ง ตามส่งคดีตาม
กฎหมายต่อไป
กฎหมายต่อไป
นะคะเห็นไหมก็คนที่เขาเป็นเภสัชอะหมอยาเนี่ย เขาเรียนตั้งกี่ปีถูกไหมกว่าเขาจะจ่ายยาจะอะไรได้แต่ว่านายอาทิตย์เนี่ย
ฮะ
ก็อาจจะรู้แหล่งเนาะว่าสามารถซื้อยาจำนวนมากได้ที่ไหน
ครับ ไม่แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุตินะนอกเหนือจากยาหนองในอะไรตรงเนี้ย
ค่ะ อืม อืม
เรามีเพื่อนมาฝากซื้อยานู่นยานี่แล้วเอามาขายผิดกฎหมายเลยสิ
ก็ผิดนะเพราะว่าร้านขายยาก็ต้องมีใบอนุญาตร้านขายยาก็ต้องมีเภสัชในการจ่ายยา
จริงเหรอ
มันจริงๆถ้าร้านไหนอะเจ้าของแค่จะมีความชำนาญแต่ถ้าคุณไม่มีเภสัชอะก็ผิดนะ
แต่เราไปเอาจากร้านขายยานะเราไปเอาจากเภสัชนะ
ใช่ ถ้า
มีใบอนุญาตนะ
เภสัชจริงหรือว่าหมอตี๋อีกเคยได้ยินหมอตี๋ใช่ไหมหมอตี๋ก็คืออาจจะเป็นเจ้าของร้าน
ฮะ หมอตีก็ได้ยิน หมอแมะด้วย
หมอแม่หมอโบราณใช่ไหมหมอยาอย่างนี้ใช่ไหมเออบางทีไปร้านเภสัชอะเราสามารถไปถามเลยนะร้านขายยาแล้วไปถามเลยว่าร้านนี้มีเภสัชไหม
หมอจีน ฮะ อ่า
ไม่ผิดนะถามเลย
อ่าอ่า
บางร้านไม่มี
อ๋อ
แค่เป็นเจ้าของร้านแล้วมีความชำนาญในการจัดยาแต่คุณไม่ได้เป็นเภสัชไง
เป็นเจ้าของร้าน อ๋อ ฮะ
ถ้าเภสัชอะเขาก็จะสอบถามอาการเรา
อ่า
บางทีอะเหมือนกับว่ายาฆ่าเชื้อมันก็ต้องมีสองสีถูกไหม
ฮะ
สีนี้สำหรับเชื้อแบคทีเรีย
อืม
สีนี้สำหรับเชื้ออีกเชื้อหนึ่งอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว
เออ ครับ
การกินอะไรต่างๆมันก็ไม่เหมือนกันแล้วเพราะฉะนั้นไปหาเภสัชดีกว่าไม่ต้องอาย
ฮะ
ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
ไม่ต้องอายนะ